โอ้ย พู้นน่ะ พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ พู้นน่ะ เอ้ย เบิ่งแหน่ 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 เบิ่งแจ่วแหน่ เบิ่งแจ่วแหน่ ก็ได้ก็โตนะ
นี่นะครับ ต้มเพลี้ย โอ้โห บูม กลิ่น โอ้โห
มันไม่มีอะไรเลยพี่ มีแต่ขี้อย่างเดียวเลยนี่
แม่น
เอ้ย นี่อะไร
เอาใหม่ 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 เอาใหม่
สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ มื้อนี้กะบ่มีหยังหลายดอกมื้อนี้ มาเบิ่งเอาเด้อนี่
เฮาบ่ได้ซื้อปลาเผามากินนำติ
ว้าย ผู้ใดสิไปกินปลาเผาเนาะ มา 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 มา
เอาเริ่มการเฮ็ดแจ่วกัน
มากินข้าวนำกันเด้อ บัดนี้เฮ็ดแจ่วเด้อ อันนี้เฮ็ดสุกเด้อนี่ เฮ็ดสุกเด้อนี่
อูมาแล้ว
โอ้ย เฮาเฮ็ดสุกแล้ว เฮาบ่กินดิบเด้อ สิบอกให้ กินดิบแต่เนื้อล่ะ
รีบตำไม่รีบ
โอ้ย แม่งบ่สบายหลาย บัดนี้ก็บักพริกเด้อ บักพริก บักพริก แล้วแต่ผู้ใดมักเด้อ เผ็ดหน่อยก็ใส่หลายเด้อ เผ็ดหลายก็ใส่หน่อยครับ บัดนี้ก็
เออ ฝอยไปลิด มึงฝอยไปจั่งซั่นล่ะ
บัดนี้ก็คั่วข้าว
เออ นั่นล่ะ
ข้าวคั่ว
เออ ฝอยไปซั่นล่ะลิด
แฮ่ ใส่ก็แล้วแต่มักเด้อ บาดที่นี่ ที่สำคัญนี่ อันนี้บ่ขอเอ่ยเด้อนี่ มักหน่อยใส่หน่อย มักหลายใส่หลาย แต่ผมมักหน่อยเนาะ ผมก็เลยใส่หลาย น้ำปลาหน่อยแหน่ นิดนึง บาดที่นี่ดีเฮาก็ใส่นำแหน่ ดีขวดนี่ล่ะ บ้านเฮานี่ล่ะ ดีถุงบ่มีเพิ่นเบิด โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ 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 เบิ่งแจ่วแหน่ เบิ่งแจ่วแหน่ พู้นน่ะ พี่น้องเอ้ย อีกจักเทื่อนึง โอ้สมาแซ่บแท้พี่น้องเอ้ย เนื้อนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่
เออ
พุ่นน่ะ เพิ่นเอามาให้ เนื้อสดๆเลยมื้อนี้ ไปทันก็บ่ทัน ไปสวยเดี๋ยวเบิดเลยบ่ได้กินดอก สิบอกให้ ตาเพิ่นให้มา
ตับขึ้นไม่หน่อยเลย
ฮะ
ตับขึ้นหน่อยวะตับขึ้นหน่อย
คนมันหลายครับ
เดี๋ยวมัน
ตอนบ่ใหญ่เนี่ยพอประมาณนั่นล่ะ
ตอนใหญ่อีกว่ะ
อย่าไปกินตอนใหญ่เด้อพี่น้อง
หลายนี่
กินตอนใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ทั้งซอยทั้งกินน้ำดี เอา
อันนี้ก็ ผักก็บ่มีหยังดอกนี่
เออ
นี่ก็มีบักพริกมีหยัง
มีแตงโชว์ดู
นี่ล่ะมีบักแตง
เออ
อิหยังไง
เชี่ยงอ่ะ ไม่จักคนซื้อผักกินบ้าเอ้ย
บักแตงก็ได้มาแล้วไปลักเพิ่นมาหั่นน่ะ บักแตงก็ไปลักอยู่สวนเพิ่นมาแหล้วมาหั่นน่ะก็บ่ได้ลักดอกก็ ขอเพิ่นนั่นล่ะต่างขอนั่นล่ะ ขอแล้วเด้อยายเอาเลยพุ่นน่ะ ก็ได้เอามา <laughs> ก็ได้
ตังอีกเด้อไอ้ตังอีก
ก็ได้ส่ำนี้แหละครับบักเขือก็ได้มาด้วยเดียวนี่ หมาให้ หมาให้เพราะมันหยังนี่นี่บักเขือนี่ก็ได้
เออ
หมาเพิ่นให้ ทางต่างประเทศพุ่นละ ก็ มาอั่น ผู้ใดบ่มักดิบกันผมก็ขอโทษหลายๆเด้อครับเด้อ
ไป
ครับผม
คืออะไรวะ
ผมก็ ขอโทษหลายๆแต่ว่านี่มันเป็นการกินเนาะอันเนื้อ มันเป็น นั่นของเฮาเนาะ เฮาก็กินไปล่ะมันเป็นสัตว์ ครับผม มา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  มาครับมาครับ
กัดแตงพร้อม
พี่น้องเอ้ย
อ่า
แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บ มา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 
บ่พันพร้อมเออ
โอ้พี่น้องพี่น้องมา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 
เออโรงเรียนมาพอดีโรงเรียนมา
พี่น้องมา มา
บ่
โอ้นี่สดๆเลยเด้
คนขาบ้านนี่ดิ
โอ้ เพิ่นเฮ็ดว่าหั่นนี่เด้ มา
เออกินผักฉันเดี๋ยว
ผู้ใดบ่กินดิบแต่ว่าอั่น เอามามา
เย็นนั่นละ
รูดซิปนำ
อย่างนี้ละลึกทุ่งเนี่ยเย็นว่ะ
โอ้
เข้าดอก
จุจักคำสองคำนี่คือมีแฮงอยู่
แซ่บขนาดได้
นั่นละ
เด้อพี่น้อง
นั่นละ
กินเข้าไปเด้อ
เอิ้นพยาบาลมาจุเอาไว้
เพภาพไม่อยากไปเลยมันไปเบิ่งเนี่ยพ่อมากัน ไปภาพ
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
ขอดูด้วย
ลูกเต๋าเด้อพี่น้องเด้อ
เออ สิดูดกินแล้วตีเดี๋ยวนี้
พี่ขอ2 เม็ดได้ไหม
ได้
พี่เพื่อน้องเด้อนี่เด้อ ถ้ามาฮักพี่ฮักน้องนี่บ่กินเด้อนี่ จังได๋ก็บ่อิ่มพี่น้องเอ้ย อีหลีแนวมักเนาะแนวมักโอ้ยพูดน่ะ พี่น้องเอ้ยพูดน่ะ พูดน่ะ
เออ กันเข้าไป
มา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 
เออ บ่มีไทยดิ
มาครับ
ตายแล้ว
คำใหญ่พี่น้อง ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ รับฟังเด้อที่เบิ่งเด้อ การทันมากะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ข้างบนเด้อ
ข้างบนนี่หยังข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างครับข้างล่าง ข้างล่างครับผม ครับ ถ้า มีคลิปต่อไปนี่ กด Subscribe ข้างล่างนี่แหละเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่คลิปต่อไปนี่ ก็สิได้รับชมรับฟังต่อ ท่านมากก็กดแชร์กดไลค์กด Subscribe อยู่ข้างใต้นี่ครับ เห็นบ่เห็นบ่
เออ
ข้างใต้นี่บ่ข้างใต้นี้นะครับ เดี๋ยวสิพลาดคลิปใหม่ๆต่อไปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ เดี๋ยว ชิมมัน เดี๋ยวครับนี่นอกว่าครับผม